ผมว่ามันจะดับปะวะไอ้เหี้ย สตรีมเนี่ย ไปรถ ทำไมผมมาแล้ว เรา มาแพ้กันต่อดี ดีกว่าทุกคน ทุกคนที่หมายถึงฉันคนเดียวเนี่ย ชิ ชิ โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว นึกว่าคอมดับ เออดับครับเมื่อเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนผมกำลังบอกเลยว่าไม่มีความไม่แพ้ทำอะไรผมไม่ได้แล้วผมดับเลยคุณเลิฟดับแบบดับเลยแบบ ดับเลย แบบอ่า ผมกำลังดูเนี่ยว่ามันเป็นที่อะไรเพราะว่ามันไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน จนเมื่อวานเนี่ยแหละไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า L หรือเป็นเพราะอะไรเอ้ยเป็นเพราะ TFT หรือเป็นที่อะไร ไม่แน่อาจจะเป็นที่ผมเอง เพราะว่า มันขึ้น kernel อีกแล้วอะ power supply ก็เพิ่งเปลี่ยน Supreme
I've been waiting.
Supreme Saw มาแบบนี้ก็ดีดีครับ Supreme Saw
I will not hold back.
โอ้อะไร
I will not hold back.
Supreme ก็ได้หมดมั้ง Supreme Saw แบชชั่น รอก่อน ไม่ขึ้นมือเลย จะแบชชั่นทั้งนั้น แล้วเป็นไงบ้างไม่ค่อยเห็นเลยช่วงนี้ ยังฝึกงานอยู่ไหมฮะหรือว่า ฝึกงานเสร็จแล้ว กลับไปเรียนเตรียมทำเตรียมทำทีสิทธ์ละ